สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indy Channel นะครับวันนี้เรามาดูนะครับวิธีเลือกของอย่างไรนะครับให้ได้คอมมิชชั่นเยอะแล้วก็สินค้าเนี่ยขายได้ไวนะครับในแอป Youpik นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็น Youpiker นะครับแล้วก็ยัง อยากที่จะศึกษาข้อมูลในแอปนี้เนี่ยก็แนะนำให้ศึกษาคลิปที่อธิบายการทำเงินในแอปนี้ก่อนนะครับผมแนบไว้ให้ด้านบนนะครับหรือใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ใครที่อยากหารายได้เสริมเนี่ยครับผ่านแอปนะครับแนว e-commerce แนว dropship นะครับ หรือว่าสนใจแอป Youpik อยู่แล้วเนี่ยนะครับผมว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับยังไงก็มีรายได้แน่นอนนะครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่านะครับแอป Youpik เนี่ยนะครับสามารถทำรายได้ให้เราได้จริงๆนะครับ จากการ dropship นะครับถ้าใครที่ชอบแนวนี้เคยทำแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยหรือว่ายังไม่เคยทำอยากเริ่มต้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับสำหรับแอปนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูคอมมิชชั่นวันนี้ก่อนนะครับคอมมิชชั่นวันนี้เนี่ยผมทำเงินไปประมาณ894 บาทแล้วนะครับโดยไม่ต้องลงทุนสินค้าในแอปเลยนะครับเพราะว่าเป็นแนว dropship แอปเข้าสต็อกของให้เราเรามีหน้าที่ที่จะ dropship แชร์สินค้าจากในแอปออกไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรายได้โดยประมาณนะครับก็6หลักแล้วนะครับสำหรับแอปนี้นะฮะ ก็มีการถอนเงินทุกสัปดาห์นะครับผมก็จะอัปเดตให้ตลอดนะครับโอเคเรามาดูสินค้ากันนะครับ สินค้าตรงนี้เนี่ยนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับก็ อยู่ในหน้าหลักเลยนะครับให้เรามาดูนะครับสินค้าที่ขายดีเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นสินค้าที่ราคาย่อมเยานะครับแล้วก็สินค้าที่จะส่งรวดเร็วนะครับแต่ว่าจะส่งเนี่ยลูกค้าก็เราหรือว่าลูกค้าเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปโฟกัสจุดแรกก่อนว่าราคาต้องย่อมเยานะครับไม่สูงเกินไปนะครับก็อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแอป อีคอมเมิร์ซไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น Youpik Lazada อะไรประมาณนี้นะฮะ สินค้าทุกสินค้าเนี่ยนะครับไม่ได้ทางร้านขายอย่างเดียวนะครับก็จะมีร้านค้าหลายๆร้านเนี่ยเข้ามาขายด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกสินค้าสักหน่อยนะครับ จากหน้าร้านเองนะครับจากตัวสินค้านะครับจากแบรนด์นะครับจากคอมเมนต์นะครับต่างๆก็ลองเลือกดูให้ดีนะครับ ส่วนสินค้าเนี่ยถ้าเรารับไปเนี่ยเราแบบไม่พอใจหรือว่า เราไม่ชอบสินค้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะคืนเงิน นะครับคืนสินค้าได้นะครับกับแอป Youpik เนี่ยก็7วันนะครับเหมือน Lazada เลยนะครับก็ Lazada ก็แอปsupport แอป Youpik ด้วยนะครับก็ การโอนเงินการขนส่งบางอย่างก็อาจจะคล้ายๆกันบ้างนะครับ เรามาดูตรงนี้ดีกว่าไม่เกิน400ไม่เกิน199 บาทนะครับ ก็แน่นอนนะครับถ้าราคามันน้อยราคามันต่ำเนี่ยคือมันขายไวแต่คอมมิชชั่นเราก็อาจจะน้อยตามนะครับแต่คือคอมมิชชั่นน้อยแต่ถ้าเราขายได้มากชิ้นเนี่ยคอมมิชชั่นมันก็เพิ่มขึ้นนะครับก็ลองเลือกสินค้าในหมวดนี้ดูก่อนนะครับก็ เราจะเลือกหมวดข้างบนก็ได้นะครับที่เขียนว่าอุปกรณ์นะครับเครื่องสำอางนะครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับ อันไหนที่ไม่มีคอมมิชชั่นขึ้นเนี่ยคือมันก็มีคอมมิชชั่นนะครับเราต้องกดเข้าไปดูข้างในนะครับ ก็ลองเลื่อนดูก่อนนะครับว่าเราจะลองดูตลาดเราว่าตลาดเราเนี่ยต้องการสินค้าแบบไหนนะครับกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าแนวไหนนะครับ เป็นแนวกลุ่มผู้ชายนะครับกลุ่มผู้หญิงนะครับหรือว่ากลุ่มนักศึกษาหรือว่ากลุ่มไหนก็ลองเลือกดูก่อนนะครับ ลองเลือกดูกลุ่มเป้าหมายที่เราขายอยู่ตอนนี้นะครับว่าเราไปขายอยู่กลุ่มไหนแต่ถ้าใครยังไม่มีกลุ่มที่จะขายเลยเนี่ยก็แนะนำลองหาช่องทางก่อนนะครับลองสมมติจะขายง่ายๆเลยคือขายหน้าเฟซตัวเองเนี่ยนะครับก็แชร์ลองแชร์ดูว่าลองดูว่ากลุ่มเพื่อนเราเป็นแนวไหนว่าเขาจะชอบแนวไหนนะครับแต่ว่าถ้าอาจจะเพื่อนในเฟซน้อยก็ลองเข้ากลุ่มซื้อขายนะครับดูนะครับลองแชร์ในกลุ่มซื้อขายบ้างนะครับหรือในกลุ่ม Marketplace นะครับหรือตรง Marketplace ดูก็ได้นะครับกดแชร์ Marketplace ไว้นะครับ ถ้าแชร์ Marketplace เนี่ยก็แนะนำสินค้าที่มันหลากหลายหน่อยเพราะว่ากลุ่มคนมันก็เยอะนะครับก็เป็นว่าแชร์อันที่เราชอบถนัดก็ได้นะครับเพราะว่าแอปนี้เนี่ยเขาแชร์ได้ไม่จำกัดนะครับเรานำไปขายได้ไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ลงทุนไม่ได้สต็อกเองนะครับ ขายไม่ได้เดี๋ยวก็โพสเราก็ถูกเด้งลงไปเองนะครับแล้วก็โพสต์บ่อยๆนะครับหาเวลาว่างมานะครับ ก็ลองเลื่อนดูนะครับ ดูอันที่ราคาโอเคแล้วก็คอมมิชชั่นเราเนี่ยเราได้รับคอมมิชชั่นด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยคอมมิชชั่น26 บาท ขายได้10ชิ้นก็คอมมิชชั่น260กว่าบาทแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดส่งโดย youpik นะครับอันนี้ก็โอเคอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทางแอปเขาส่งเองนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยฮะแล้วก็ลองดูรีวิวดูนะครับ นี่ฮะ ถ้าเราถูกใจอันนี้เราก็ลองกดแชร์เลยนะครับลองกดแชร์ดูนะครับแชร์ลง Facebook เลยแล้วกันนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ แชร์ Facebook ปุ๊บเนี่ยฮะรูปมาพร้อมเลยครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอารูปแบบไหนครับ จะเอารูปเป็นแบบแนวแบบไหนนะฮะ นี่ฮะ ลองเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นให้กดตรงนี้ฮะกดค้างนะครับเพื่อ เราไม่ต้องพิมพ์เองนะครับอันนี้คือเขาคัดลอกรอเราแล้วนะครับกดวางได้เลยนะครับแล้วก็กดโพสต์ได้เลยนะครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นลิงก์สั่งซื้อสำหรับสินค้านี้นะครับลูกค้าเขากดเข้ามาได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ เราไม่ต้องสั่งให้เขานะครับไม่ต้องสั่งให้เขานะเขามาสั่งเองนะครับเพราะว่าถ้าเขาสั่งเองเนี่ยเขาอาจจะสั่งของอื่นด้วยนะครับ กรณีสั่งให้ลูกค้าเนี่ยมันก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าอยากให้เช็คในเรื่องการจัดส่งนะครับที่อยู่ที่ หรือว่าเบอร์ติดต่อลูกค้าเนี่ยบางทีเราใส่ผิดแล้วลูกค้าเขาอาจจะไม่ได้รับของนะครับอาจจะติดต่อกันไม่ได้นะครับประมาณนี้นะฮะแต่ก็ทำได้เหมือนกันก็ รัดกุมข้อมูลให้ดีนะครับ คราวนี้ก็ลองมาดูของก่อนลองวิเคราะห์ดูนะครับ175ได้คอมมิชชั่น26นะครับอันนี้149คอมมิชชั่น16ก็แสดงว่าอันนี้เนี่ยคอมมิชชั่นมันสูงกว่าเมื่อเทียบกับราคาขั้นต้นนะครับแต่ถ้า เราก็ทำควบคู่กันไปด้วยก็ได้นะครับประมาณนี้นะอันนี้148คอมมิชชั่น22ก็โอเคอยู่นะครับ ต่อไปก็มาดูพวกของอันนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่เขียนคอมมิชชั่นใช่ไหมครับแต่คือเราต้องกดเข้าไปก่อนนะครับจะมีคอมมิชชั่นด้านบนนะครับ ขนมอันนี้ก็คอมมิชชั่น2บาทนะครับ แนะนำเป็นคอมมิชชั่นที่สูงๆกลางๆดีกว่านะครับ แต่ก็แล้วแต่เรานะครับ แนะนำถ้าเป็นสินค้าประมาณราคา100เนี่ยนะครับอยากให้ดูสินค้าที่มันคอมมิชชั่นประมาณ20นะครับ เช่นอันนี้นะครับอันนี้ก็โอเคนะครับ199นะครับแต่คอมมิชชั่นอยู่ที่22นะครับ ก็หมวดหมู่นี้นะครับก็ลองเลื่อนดูนะครับราคามันจะไม่เกิน199นะครับก็โอเคนะครับ อีกอันนึงนะครับก็เป็นสินค้าที่จัดอันดับโดยแอปนะครับ โดยผู้ใช้ที่เขาแชร์กันในช่วงนี้นะครับ สินค้าขายดีนะครับ ก็ลองมาดูนะครับอันนี้คือเขาก็ขายดี จัดอันดับภาพรวมๆนะครับที่ช่วงนี้เนี่ยนะครับ Youpiker เขานำอะไรไป dropship ไปแชร์ขายกันบ้างก็ลองมาดูนะครับอันนี้คือหมวดในหน้านี้เนี่ยก็คือเขาก็รับรองแล้วว่า มีส่วนมากเนี่ยเขาขายอันนี้ได้กันนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าที่เราอาจจะทำ เราจะอาจจะขายดีได้แบบเขาด้วยก็ได้นะครับก็ลองมาเลื่อนดูนะครับ ก็อีกอันนึงก็คือแนะนำก็ ต่อให้ขายดีเนี่ยแต่คอมมิชชั่นเราไม่ได้เราก็ไม่อยากขายดีใช่ไหมฮะเราก็ลองเลือกคอมมิชชั่นที่มัน อย่างที่ผมบอกคืออย่างน้อยสัก20 บาทขึ้นไปประมาณนี้นะครับให้มันสมราคาขั้นต้นของเราหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เรียกดูนะครับอย่างนี้ก็คอมมิชชั่น 1,000 นะครับแต่ราคามันสูงนะครับก็อาจจะขายได้ยากหน่อย นะครับ ตอนนี้เนี่ย Facebook ก็ยังผมไม่แน่ใจว่ายังให้ขายเกี่ยวกับพวกหน้ากากอะไรอย่างนี้หรือยังนะครับก็ลองไปเปิดดูกันก่อนนะครับอย่างเช่นพัดลมอันนี้เนี่ย ใน Lazada Mall ก็จะประมาณราคานี้แหละนะครับผมมันก็จะมีปนกันไปนะครับราคาถูกราคาแพงราคาปกติยังไงก็อยากให้เลือกดูให้ดีนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยผมว่าราคามันก็อยู่กลางๆนะครับไม่ถูกไม่แพงมากนะครับเท่าที่ผมดูมาแต่คอมมิชชั่นเนี่ยเราได้178นะครับก็โอเคอยู่นะครับสำหรับสินค้านี้นะฮะ มีรีวิวอะไรครบนะครับ คืนสินค้าได้ด้วยภายใน7วันนะครับ10เครื่องเนี่ยเราก็ขายเราก็คอมมิชชั่นละ 1,700 บาทเราไม่จำเป็นจะต้องขายในวันเดียวก็ได้ครับเราจะขายไปกี่วันก็ได้นะครับคือโพสต์เราจะอยู่ตลอดนะครับจนกว่าเราจะไปลบนะครับหรือถ้าเราไปแชร์ในกลุ่มเนี่ย ถ้ากลุ่มใหญ่ๆเนี่ยเขาอาจจะดันโพสต์เรานะครับหลังๆเราอาจจะไม่เห็นเราก็ต้องพยายามโพสต์บ่อยๆหน่อย นะครับอีกกรณีนึงนะครับลูกค้าจะสนใจสินค้าเราก็คือ1เลยกลุ่มที่ลูกค้าอยู่เนี่ยเป็นกลุ่มของอะไรนะครับและเรานำสินค้าอะไรไปแชร์นะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะแชร์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ควรจะเป็นกลุ่ม เป็นแนว ช่างหรือว่าแนว แม่บ้านหรือว่าแนวไอทีหรือว่าแนว gadget อะไรต่างๆพวกนี้นะครับมันก็ดูตอบโจทย์หน่อยนะครับก็คือสินค้าเนี่ยมันต้องแบบให้มันใกล้เคียงกับ กิจวัตรของคนในกลุ่มนั้นนะครับเขาก็จะมีความสนใจมากขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ลองเลือกดูนะครับ อีกอันนึงเลยนะครับ มาหน้า Youpiker เลยครับเลื่อนมาล่างสุดนะครับ คือสินค้า Youpik Choice ของเรานั่นเองนะครับใช้ขายสินค้า Youpik Choice เนี่ยนะครับคอมมิชชั่นเยอะสุดแล้วนะครับ แต่ราคาสินค้า Youpik Choice เนี่ยจะเป็นราคากลมเลย999 บาทแต่รับรองว่าคอมมิชชั่นเยอะแน่นอนนะครับใครที่อยากได้แบบเน้นกำไรเป็น เยอะๆเนี่ยนะครับก็สินค้า Youpik Choice ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ก็สินค้าละ Youpik Choice เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ168ถึง581แบบผมนี่เลยนะครับตรงนี้คือเรายิ่งขายมากคอมมิชชั่นเราจะเพิ่มนะครับ เยอะมากนะครับอย่างเช่นผมจะขายสินค้า Youpik Choice อันนี้เนี่ยนะครับ ก็ลองกดดูนะฮะ ชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับ581 บาทแล้วชิ้นเดียวนะครับถ้าเราไปขายชิ้นละ100 199นะครับเราจะได้ประมาณชิ้นละ20โดยประมาณนะฮะ199เนี่ย5 4ชิ้น5ชิ้นก็จะประมาณ 1,000 นะฮะ5ชิ้นประมาณ 1,000 5ชิ้นชิ้นละ20ก็ได้กำไรคอมมิชชั่น100ครับในวงเงิน 1,000 เท่ากันเนี่ยแต่ถ้ามาสินค้า Youpik Choice ในวงเงิน 1,000 เนี่ยหรือ999 บาท Youpik Choice ของผมเนี่ยได้581เลยนะครับ ของเพื่อนๆอาจจะเป็น244นะครับหรือว่า500 กว่า488ก็แล้วแต่ นะครับว่า เพื่อนๆขายได้ไปกี่ชิ้นแล้วนะครับก็คือสินค้า Youpik Choice ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราขายเกิน20ชิ้นไปเนี่ยมันจะเพิ่มมาเป็น2เท่านั่นเองนะฮะของผมเนี่ยขายเกินเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังแต่ว่าถ้าขายยังไม่เกินเนี่ยมันก็คอมมิชชั่นเยอะอยู่ดีนะครับประมาณ244 บาทนะครับก็โอเคอยู่นะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าสินค้าในหน้าหลักไม่ดีนะครับก็คือมันขายได้ไวกว่านะครับสินค้า Youpik Choice มันอาจจะขายได้ช้ากว่าเพราะว่าราคามันสูงนะครับก็ลองไปเปรียบเทียบดูนะครับแต่ถ้าเมื่อเทียบกับ ผลิตภัณฑ์สินค้าแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่สูงเกินไปนะครับอาจจะมีบางอันที่มันอาจจะดูสูงเกินไปแล้วก็ลองเลือกสินค้าที่มันแบบว่าดูสมเหตุสมผลกับราคานะครับ ก็ผมก็ลองดูบางอันมันก็อาจจะมีแพงกว่าที่อื่นบ้างนะครับบางอันก็อาจจะมีเท่ากับที่อื่นบ้างนะครับแต่ตรงนี้เราก็คิดไว้ก่อนว่าที่มันแพงกว่าที่อื่นเนี่ยก็คือเขาต้องมาให้คอมมิชชั่นเรา จะสังเกตว่าของผมเนี่ยเขาให้คอมมิชชั่นเนี่ยเกิน 50% ด้วยซ้ำนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อดีในแอปนะครับ แล้วก็บางอันเนี่ยราคามันก็ย่อมเยาเหมือนกันนะครับก็ลองเลือกดูเพราะว่าสินค้ามันก็มีเยอะนะครับไม่ได้มีแค่อันเดียวนะฮะ ก็ลองเลือกไปดูก่อนนะครับสำหรับสินค้าในสินค้า Youpik Choice เนี่ยคอมมิชชั่นเยอะมากนะครับ เราดูเครื่องปรับอากาศอันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะประมาณราคา ไม่เกิน 1,000 นะครับ ไม่เกิน 1,000 แต่ว่าในนี้เนี่ยเขาขาย 1,599 แต่ว่าคอมมิชชั่นเนี่ยเขาให้คืนมาถึง930 บาทเลยนะครับสมมุติว่าถ้าเราใช้ซื้อใช้เองเนี่ยเราจะซื้อด้วยราคาประมาณแค่600กว่าบาทเท่านั้นเอง ถือว่าถูกมากๆนะครับกรณีเราซื้อใช้เองเนี่ยนะฮะหรือถ้าเรากด แชร์เป็น dropship ไปเนี่ยคอมมิชชั่นชิ้นเดียวก็930 บาทแล้วนะครับวันนึงเนี่ยนะครับถ้าเราขายได้เลขกลมๆเนี่ย10 ชิ้นเนี่ยคอมมิชชั่นวันนั้นเรารับไปเลยนะครับ 9,300 บาทนะครับเยอะมากนะครับแล้วสินค้าตรงนี้เราไม่ต้องลงทุนเลย นะครับ เยอะมากๆนะฮะก็ลองไป เลือกกันดูนะครับสำหรับทริคต่างๆตามนี้นะครับความจริงแล้วก็ไม่ได้ใช่ทริคอะไรเท่าไหร่นะครับเป็นการเลือกสินค้าซะมากกว่านะครับก็สรุปเลยนะครับ1เลยนะครับการ dropship เนี่ยของจะขายไม่ได้หรือได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ1ก็คือสินค้าของเราที่นำไปแชร์นะครับ2ก็คือกลุ่มลูกค้าของเราว่าคือกลุ่มไหนนะครับ ถ้าเราเป็นกลุ่มผู้ชายเนี่ยเรานำสินค้าของผู้หญิงไปแชร์เนี่ยมันก็ขายไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราต้องเลือกกลุ่มให้มันตอบโจทย์กันนะครับ3นะครับก็คือเทคนิควิธีของเรานะครับว่าเราจะแชร์ช่องทางแบบไหนนะครับ ถ้าเราแชร์หน้าฟีด Facebook เราอย่างเดียวเนี่ยแล้ว เราไม่ได้มีเพื่อน Facebook ที่เขาชอบช็อปมากมายเนี่ยก็แน่นอนนะครับก็อาจจะไม่ค่อยมีสนใจนะครับก็เพิ่มเติมเป็นกลุ่มซื้อขายบ้างนะครับเพิ่มเติมเป็น Marketplace บ้างลองวิธีฟรีดูก่อนนะครับ หรืออยากจะทำเป็นเพจขายของก็ได้นะครับก็ลองนำสร้างเพจเปิดเพจฟรีอยู่แล้วก็ลองนำไปโพสต์บ้างประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเพจ Facebook เนี่ยคนก็จะ ไม่ค่อยมองเห็นเท่าไหร่ก็แนะนำเป็นกลุ่มแล้วก็ Marketplace ดูดีกว่านะครับหรือถ้าเรามีคนรู้จักที่เขาแบบว่าชอบช็อปอยู่แล้วเนี่ย หรือว่าแบบเขาสนใจสินค้าตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ลองไปแนะนำเขาดูได้นะครับแต่ว่าเป็นแบบ แนะนำธรรมดาไม่ต้อง hard sell มากนะครับเขาจะได้แบบสนใจสินค้าของเรานะครับ ถ้าเขาสนใจสินค้าของเราเนี่ยก็แนะนำให้เขาโหลดแอปมาใช้เองเลยนะครับเพราะว่าถ้าเขาโหลดมาใช้แอปเองเนี่ย เขาก็ต้องเปิดมาดูของอยู่แล้วนะฮะถ้าเปิดมาดูปุ๊บเนี่ย คนเราเวลาเปิดดูของเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความอยากได้ขึ้นมาแล้วอาจจะมาหยิบจับไปหลายๆชิ้นนะครับแน่นอนเพื่อนเรามาซื้อเนี่ย10ชิ้นเนี่ยเราได้คอมมิชชั่นทั้งหมด10ชิ้นเลยนะครับเราไม่ต้องคอยส่งลิงก์ให้เขาแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับให้เพื่อนโหลดมาแล้วก็ใส่รหัสเราตอนสมัครด้วยนะครับเราจะได้คอมมิชชั่นตลอดเลยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะนำเทคนิคนี้นะครับไปทำคอมมิชชั่นเพิ่มนะครับให้เพื่อนๆมีรายได้เพิ่มกันได้ทุกคนเลยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับถ้าชอบผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยวข้างหน้านะครับมีเทคนิคดีๆนะครับก็จะนำมาฝากให้เรื่อยๆเลยนะครับก็ใครที่กด sub ไว้แล้วเนี่ยก็จะแจ้งเตือนคลิปใหม่ทันทีที่ผมได้อัปเดตให้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมอินดี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ